สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Amazing เทศบาลกับแก้มป่องธินมนต์ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีทาง Home On Air ช่อง แปด ค่ะ และตอนนี้แก้มป่องนั้นได้อยู่บริเวณลานกิจกรรมถนนคนเดินอุดรธานี เนื่องจากวันนี้แก้มป่องนั้นจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีในโครงการตลาดนัดสุขภาพค่ะ นั่นก็คือการประกวดการแข่งขันเต้นต้านภัยมะเร็งเต้านม และวันนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบแรก ยังไงเราไปดูภาพกิจกรรมดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทราบชื่อทีมค่ะ
สาวสะออนค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
อ๋อ ชุมชนเทศบาลค่ะ ชุมชนในเขตเทศบาลค่ะ
เทศบาล
เขตหนึ่ง
อ๋อเทศบาลเขตหนึ่งค่ะ
ค่ะ
และมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะก่อนเข้ามาประกวด
ซ้อมก่อนนะคะ
ซ้อมนานไหมคะ
วันหนึ่งค่ะ
โอ้โหวันหนึ่ง <laughs> ได้ที่หนึ่งแน่ๆค่ะ
กำหนดการของเรามันเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เราก็มีเวลาเตรียมตัวเยอะ แต่ทีนี้มันผิดพลาดนิดหน่อยก็เลย <laughs> พร้อมตลอดค่ะ
อ๋อ อ๋อพร้อมตลอดวันหนึ่งก็มั่นใจ แล้วมีความพร้อมแค่ไหนกับการประกวดครั้งนี้ แล้วมั่นใจมากไหมคะในการประกวดครั้งนี้ค่ะ
มั่นใจค่ะ
มันก็
มั่นใจค่ะ เต็มร้อยค่ะ
มั่นใจมาก ว่าได้ที่หนึ่งแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็ไงก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทราบชื่อทีมค่ะ
ชื่อทีมค่ายประจักษ์ค่ะ
ค่ายประจักษ์นะคะ แล้ว
จากสามค่ะจากสาม
ค่ายประจักษ์สามค่ะ แล้วอยากทราบว่ามีความพร้อมแค่ไหนในการมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ
มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เต็มที่ค่ะ
เต็มที่ แล้วมีมีความมั่นใจมากแค่ไหนคะกับการประกวดในครั้งนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เกินร้อยค่ะ
ทำได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ มั่นใจ
มั่นใจค่ะ เราซ้อมมานานขนาดไหนแล้วคะ
ซ้อมวันเดียวค่ะ
ซ้อมวันเดียว โอ้โห แต่พกความมั่นใจมาเต็มร้อย เจ๋งมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากให้ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สนใจในการตรวจมะเร็งเต้านม เพราะว่าเป็นโครงการดีๆ อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามันมีความแบบเราจะได้รู้ว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่า สามขั้นตอน สามนิ้ว สามขั้นตอนค่ะ ป้องกันมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สองใช้มือตรงข้ามใช้นิ้วสามคนพี่นมไปจนถึงให้ปลาร้ายังต้อง
สวัสดีค่ะ โอ้โห คึกคักกันมากใช่ไหมคะ อย่างนี้ต้องขอถามเลยค่ะว่าชื่อทีมอะไรคะ
สาวรุ่นใหม่
สาวรุ่นใหม่ โอ้โห ดูจากหน้าแล้วสิบแปดกันใช่ไหมคะอายุ
ครับผม
ค่ะ แล้วมาจากที่ไหนคะ
ชุมชนพลบกค่ะ
ชุมชน
ชุมชนโพนบกกับชุมชนนาดีสอง
นาดี
อ๋อ สองชุมชนมารวมกัน และมีการเตรียมพร้อมไงคะกับการประกวดในครั้งนี้
ก็แค่ออกแบบท่าเต้นให้เข้ากับเพลงแค่นั้นแหละครับ ครับผมรณรงค์แค่นั้นแหละ
และมีความมั่นใจมากแค่ไหนคะกับการประกวดในครั้งนี้
แปดสิบ <laughs>
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะอยากทราบว่าคุณพี่อย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ถึงใส่
ผู้ชายครับ ตรวจให้เมีย
อ๋อให้คุณให้ภรรยาที่บ้านค่ะ แล้วอยากให้คุณพี่ช่วยฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อ๋อกรรมวิธีก็ข้อหนึ่งก็ ดูสีผิวครับผมของหัวนม และตรวจแล้วเราก็ ตรวจแล้วเรายังไงอ่ะเป็นผลดีต่อตัวเองด้วยครับ เป็นผลดีเกี่ยวกับ เต้านมของเราครับ
ทำให้รู้ก่อนถึงเวลาสายใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมก่อนที่จะสายก่อนที่จะเป็นมะเร็งครับผม
ค่ะ โอ้คือคักมากเลยอยากเต้นด้วยอ่ะ เต้นได้เต้นด้วยได้ไหมคะอีกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
วิธีการเช็คตรวจเต้านม เพียงแค่ท่านเปิดใจเรียนรู้การตรวจและรักษา เช็ค
กิจกรรมการแข่งขันการประกวดเต้นต้านภัยมะเร็งเต้านมมีไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ หากท่านผู้ชมมีเวลาว่าง ก็ขอเชิญมาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ที่ถนนคนเดินอุดรธานีค่ะ
ตัวเลขแรก
และวันนี้เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ